สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้มาพบกับพ่อครัวตัวอนะครับ เมนูนี้ที่คิดถึงนะครับ วันนี้มีเมนูของโปรดลูกๆมาฝากอีกแล้วครับ เมนูของเราวันนี้ก็คือไก่กรอบผัดเปรี้ยวหวานครับท่านผู้ชมครับ มาดูวัตถุดิบของเราครับส่วนผสมของเรานะครับ เริ่มต้นที่หอมหัวใหญ่ครับ วันนี้ใช้หนึ่งหัวนะครับ แล้วก็มะเขือเทศครับ เราได้สีแดงจากมะเขือเทศนะครับท่านผู้ชมครับ แล้วก็พริกหวานครับ วันนี้พริกหวานสีเหลืองครับ ที่จริงมีสีเขียวสีแดงนะครับ แต่เราได้สีเขียวจากต้นหอมแล้วนะครับ แตงกวาครับท่านผู้ชมครับ แล้วก็เนี่ยครับสีแดงอีกสีหนึ่งครับแครอทนะครับกับมะเขือเทศก็ได้สีแดงแล้วครับท่านผู้ชมครับ นี่เลยครับนี่ครับ สับปะรดครับท่านผู้ชมนี่ก็สีเขียวเปรี้ยวนะครับแล้วก็ได้ต้นหอมนะครับ วันนี้เป็นพริกหลากสีนะครับท่านผู้ชมครับ เป็นเมนูที่ลูกๆชอบทานแล้วก็ฝึกให้ลูกๆได้ทานผักด้วยนะครับท่านผู้ชมมาดูส่วนเครื่องปรุงนะครับ วันนี้เราได้ซอสปรุงสำเร็จนะครับ ซอสถั่วเหลืองแล้วก็น้ำมันหอยนะครับ ผสมใส่กันเรียบร้อยนะครับ แล้วก็แป้งทอดกรอบนะครับท่านผู้ชมเอาไปทอดไก่นะครับ แล้วก็เพิ่มความหวานนิดหนึ่งนะครับ ด้วยน้ำตาลปี๊บนะครับท่านผู้ชม แล้วก็ได้เป็นพริกไทยกับเกลือนะครับ เอาไว้หมักนะครับ หมักไก่ที่จะไปทอดนะครับ แล้วก็น้ำซอสอีกตัวหนึ่งนะครับ ซอสพริกนะครับ วันนี้พ่อครัวตัวอใช้ความเปรี้ยวจากสับปะรดแล้วก็ซอสพริกนะครับ แล้วก็เพิ่มน้ำส้มสายชูนิดหน่อยก็ได้นะครับท่านผู้ชม แล้วก็เพิ่มสีสันสีแดงนะครับ จากซอสมะเขือเทศนะครับ แล้วก็เพิ่มความเหนียวข้นด้วยแป้งมันนะครับ เดี๋ยวเราไปผสมน้ำนะครับ วันนี้ได้สะโพกไก่นะครับ ไปมาเริ่มทำกันครับท่านผู้ชมไปทำผักกันก่อนนะครับ เทคนิคการทำผักของเราก็คือเราจะทำผักที่มีความแห้งก่อนนะครับ เขียงของเราจะได้ไม่เลอะนะครับ เริ่มต้นทำหอมหัวใหญ่ก่อนนะครับผู้ชมเอาต้นอ่อนเขาออกก่อนนะครับ ผัดแบบนี้นะครับพ่อครัวตัวอจะใช้ชิ้นใหญ่พอสมควรนะครับเนี่ยครับชิ้นใหญ่ๆเลยครับ ตัดเป็นสี่ส่วนนะครับท่านผู้ชม แล้วก็พริกหยวกพริกหวานของเราครับสีเหลืองครับผักแล้วก็เอาไส้ข้างในเขาออกนะครับท่านผู้ชมนี่ก็จะกรอบมากนะครับก็คือจะต้องใช้สีเหลือง สีแดงสีเขียวนะครับ แต่พ่อครัวตัวอได้สีเหลืองแล้วเนาะจากพริกหยวก สีแดงจากแครอทจากมะเขือเทศจากซอสมะเขือเทศ สีเขียววันนี้ได้จากสับปะรดกับต้นหอมแล้วก็ถือว่าเรียบร้อยนะครับท่านผู้ชม เราก็ได้แครอทนะครับเพิ่มเติมเข้าไปนะครับ ผักเราจะเทคนิคเราจะผักหั่นผักที่แข็งๆหรือไม่มีน้ำน้ำน้อยๆก่อนนะครับ เขียงเราจะได้ไม่เลอะนะครับท่านผู้ชม ครับแครอทก็หั่นพอดีคำนะครับ ถ้าเขาสุกยากก็หั่นชิ้นบางนิดนึงนะครับท่านผู้ชม นะครับแครอทนะครับนี่เลย เป็นผักหลากสีนะครับ ลูกๆก็จะชอบชอบทานผักนะครับ ต่อไปก็ต้นหอมครับท่านผู้ชมเอาไว้ใส่ตอนท้ายนะครับท่านผู้ชมนะครับ นี่ก็หั่น แบบนี้นะครับ เก็บไว้ใส่ตอนท้ายสุดนะครับ เพิ่มสีสันนะครับ แล้วก็ แตงกวาครับนี่ก็เป็นสีเขียวได้นะครับท่านผู้ชม แตงกวานะครับท่านผู้ชมจะเอาเปลือกออก หรือจะเอาเม็ดข้างในออกก็ได้นะครับ แต่พ่อครัวตัวออกไม่เอาออกนะครับ เวลาผัดเขาจะได้มีน้ำสักหน่อยหนึ่งจะได้ไม่แห้งเกินไป นะครับสับปะรดของเรานะครับ สับปะรดไม่ต้องเอาที่ฉ่ำมากนะครับท่านผู้ชม ไม่ต้องเอาหวานมากนะครับท่านผู้ชม เราต้องการความเปรี้ยวจากสับปะรดนะครับ เราใช้ความเปรี้ยวจากซอสพริกแล้วน้ำส้มสายชูแล้ว ได้ความเปรี้ยวจากสับปะรดนะครับ สับปะรดเขามีฤทธิ์ อ่า เวลานะเขาทำให้เนื้อ เปื่อยง่ายได้ด้วยนะครับท่านผู้ชม ก็หั่นแบบนี้นะครับสับปะรดแล้วก็เอาแกนกลางเขาออกนะครับท่านผู้ชม เนี่ยครับสับปะรดของเราไม่ต้องเอาที่หวานฉ่ำนะครับ เอาให้มีรสเปรี้ยวนะครับท่านผู้ชม เพราะว่าเขาจะได้ เพิ่มรสเปรี้ยวได้ แล้วก็เพิ่ม เป็นผักได้นะครับหั่นพอดีคำนะครับท่านผู้ชม นี่ครับเพราะเขามีน้ำเราก็หั่นทีหลังนะครับ แล้วก็ปิดท้ายด้วยมะเขือเทศครับท่านผู้ชม บางท่านก็เอาเม็ดออกนะครับ แต่พ่อครัวตัวออกก็ชอบนะครับ ให้ลูกได้ทานเม็ดเขาด้วยนะครับ ก็หั่นชิ้นใหญ่พอสมควรนะครับ วันนี้ได้สะโพกไก่มานะครับ ใช้สะโพกไก่นะครับท่านผู้ชม อาจจะเป็น เนื้อปลาก็ได้นะครับท่านผู้ชม แต่ถ้าเป็นเนื้อปลาก็ต้องไปทอดชุบแป้งทอดกรอบนะครับเขาจะได้เป็นชิ้นนะครับ เป็นเนื้อหมูก็ได้ เนื้อไก่ก็ได้ เป็นเนื้อกุ้งก็ได้นะครับ ผัดเปรี้ยวหวาน เมนูนี้ประยุกต์ใช้เนื้อสัตว์ได้เยอะเลยนะครับ แต่ผักรวมๆก็ประมาณนี้ครับท่านผู้ชม นะครับ นี่เลยครับ เราก็หั่นพอดีคำนะครับ ไม่หั่นเล็กมากเวลาทอดแล้วเขาจะหดไปอีกนะครับท่านผู้ชม เราก็จะหั่นไก่ไว้ก่อนนะครับ แล้วเราก็จะเอาไป อันนี้เราล้างน้ำทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วเราก็จะเอาไปหมักด้วยเกลือนิดหน่อย แล้วก็พริกไทยเพิ่มความหอม หมักทิ้งไว้ก่อนที่เราจะไปทอดนะครับ โอเค เราได้ไก่เรียบร้อยนะครับอ่ะเราเอากระดูกออกก่อนในแค่นี้นะครับ ใส่พริกไทยกับเกลือลงไปนะครับคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ แล้วก็ใส่แป้งกรอบนะครับ แป้งทอดกรอบผสมน้ำนิดหน่อยเพื่อที่จะให้แป้งเขาเข้าน้ำซึมเข้าเนื้อไก่นะครับ เราไปทำน้ำซอสกันครับ เริ่มที่ซอสมะเขือเทศนะครับ ซอสมะเขือเทศกับซอสพริกเนี่ยใช้ปริมาณสองต่อหนึ่งครับ ซอสให้ซอสมะเขือเทศมากกว่าซอสพริก หนึ่งเท่านะครับ ซอสพริกนะครับก็ให้สีส้มสีแดงนะครับ ความหวานความเปรี้ยวนะครับ เราก็เนี่ยครับใส่น้ำตาลเพิ่มความหวานเข้าไปนะครับท่านผู้ชม เราจะเคี่ยวจนเขาเหนียวนะครับ หรือบางท่านจะชอบทานเปรี้ยวก็ใส่น้ำส้มสายชูนี่ครับซอสปรุงสำเร็จของเราซอสฝาเขียวน้ำมันหอยนะครับ ซอสถั่วเหลืองนะครับ เราก็เคี่ยวด้วยไฟอ่อนๆนะครับท่านผู้ชม เคี่ยวด้วยไฟอ่อนๆจนน้ำตาลเขาละลายจนกลิ่นของ น้ำมะเขือซอสมะเขือเทศแล้วก็ กลิ่นของน้ำส้มนะครับเขาได้หมดกลิ่นไปก่อนนะครับเนี่ยครับเขาจะก็จะเหนียวหนืดขึ้นมาทันทีนะครับท่านผู้ชมถ้าเหนียวมากเราก็เติมน้ำเข้าไปนิดหน่อยได้นะครับท่านผู้ชมก็จะออกหวาน เปรี้ยวเค็มนิดๆนะครับ เค็มปลาแรมปลาแรมนะครับนี่แหละที่มาของคำว่าผัดเปรี้ยวหวานจากซอสแล้วเราก็จะได้ความเปรี้ยวจาก สับปะรดของเรานะครับ ความหวานจากซอสมะเขือเทศด้วยน้ำตาลเราด้วยนะครับท่านผู้ชมอ่ะซอสเสร็จแล้วพักไว้นะครับเดี๋ยวเราไปทอดไก่ของเรานะครับใช้พอตั้งน้ำมันให้เดือดนะครับแล้วก็ชุบแป้งนะครับไก่ที่ชุบแป้งของเราจะชุบแป้งอีกก็ได้นะครับท่านผู้ชมแต่ว่าโคตัวชุบแป้งไว้แล้ว ก็ อาจจะชิ้นเล็กไปนิดนึงนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับเอาพอทานนะครับท่านผู้ชม ทอดแป้ง ไก่ชุบแป้งทอดกรอบนะครับ เนื้อสัตว์เราจะเปลี่ยนเป็นเนื้อหมูก็ได้หมูหมักก็ได้นะครับหมูนุ่มก็ได้แล้วแต่ชอบนะครับไก่หมักนุ่มก็ได้หรือจะเป็นกุ้งก็ได้แต่ถ้าเป็นกุ้งเราก็เอาไปผัดใส่ กระเทียมก่อนแล้วก็พักไว้นะครับท่านผู้ชมเข้ามาคลุกเคล้าทีหลังก็ได้นะครับ หรือใส่เป็นเนื้อปลาก็ได้เนื้อปลาก็เหมือนกันนะครับเราก็ต้องมาชุบแป้งทอดกันก่อนนะครับเพราะว่าเขาจะได้เป็นชิ้นนะครับท่านผู้ชม ทอดให้เหลืองนะครับท่านผู้ชมทอดไก่ให้เหลืองกรอบเลยนะครับ เมนูนี้ก็จะอร่อยนะครับวันนี้พ่อครัวตัวอทำให้ ลูกทานคนเดียวนะครับก็เลยใช้ไก่ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับเน้นไปที่ผักลูกๆจะได้ทานผักหลากสีสันต่างๆสีแดงสีเขียวสีเหลืองนะครับ ก็จะได้ อร่อยนะครับเมนูนี้เด็กชอบนะครับผู้ผู้ใหญ่ก็ เด็กก็ชอบนะครับผู้ใหญ่ก็ชอบเหมือนกันนะครับ แต่พ่อครัวตัวอไม่ถนัดเท่าไหร่นะครับเมนูนี้ก็ แต่ลูกๆชอบนะครับท่านผู้ชมพ่อครัวตัวอชอบเป็นทาง ไป ทำกันต่อนะครับเดี๋ยวไก่ของเราก็เหลือง เรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชม ก็ ต้อง นะครับ เหลืองเสร็จแล้วเราก็เอาไป พักนะครับให้สะเด็ดน้ำมันนะครับ แล้วเราก็ได้ น้ำ ราดน้ำซอสเรียบร้อยต่อไปเราก็ไปผัดผักกันครับท่านผู้ชมเนี่ยครับ เจียวกระเทียมให้หอมใช้ไฟอ่อนๆนะครับท่านผู้ชมกระทะอาจจะดูเล็กไปหน่อยนะครับท่านผู้ชม ก็ เจียวกระเทียมให้หอมเลยนะครับแต่ไม่ต้องกรอบนะครับท่านผู้ชม แล้วเราก็ใส่ผักนะครับเราไม่ใส่ผักรวมไปทีเดียวนะครับเราใส่หอมก่อนนะครับผัดหอมให้ใสเขาสุกเขาจะสีใสขึ้นมาอย่างนี้ครับท่านผู้ชมบางท่านก็อาจจะใส่รวมกันนะครับแต่ผักเขาสุกต่างกันนะครับผักบางชนิดสุกยากนะครับเราก็ใส่แครอทลงไปนะครับแครอทกับพริกหวานลงไปผัดนะครับ เวลานี้ก็ใช้ไฟอ่อนๆ ไฟกลางๆแหละครับท่านผู้ชม แล้วก็แตงกวานะครับ ผัดไปเรื่อยๆ เราจะไม่ใส่ผักลงพร้อมกันนะครับ เพราะว่าเขาสุกไม่พร้อมกัน เพราะว่าด้วยด้วยเนื้อเนื้อของเขานะครับ เขาจะสุกไม่พร้อมกัน แล้วค่อยๆผัดไปนะครับท่านผู้ชม ใส่ผักที่สุกยากลงไปก่อนนะครับ ตามด้วยมา ผักที่สุกง่ายๆเอาไว้ทีหลังนะครับท่านผู้ชม ผัด ในระหว่างนี้เราถ้าแห้งไปนิดนึงเราเติมน้ำนิดนึงได้นะครับ แต่น้ำเขาได้จากนะครับ เราใส่อันนี้ลงไปอีกนะครับ สับปะรดกับแตงกวานะครับ อันนี้ก็เขาจะมีน้ำอยู่แล้วนะครับ จากแตงกวาจากสับปะรดจาก มะเขือเทศนะครับ เราก็ใส่น้ำลงไปพอคลุกคลิกนะครับ อย่าลืมว่าเรายังมีน้ำซอสอีกนะครับ เราจะได้ใส่น้ำซอสลงไปตอนนี้เราผัดผักให้สุกก่อนนะครับท่านผู้ชม นี่แหละครับ เมนูนี้ดูสีสันนะครับ โอ้โห สดใส สีสดใสแล้วก็ลูกๆก็ชอบทานนะครับ ออกเปรี้ยว ออกหวาน เค็มปลำปลำก็ประมาณว่าผัดเปรี้ยวหวานนะครับท่านผู้ชมนี่แหละที่มาของคำว่าผัดเปรี้ยวหวานนะครับ ส่วน เนื้อสัตว์ก็ประยุกต์เอานะครับ ใครชอบทานผักอะไร เออเนื้อสัตว์อะไร เนื้อไก่ เนื้อกุ้ง เนื้อปลาก็ได้ เนื้อหมูก็ได้นะครับท่านผู้ชม แต่วันนี้พ่อครัวตัวอทำเป็นไก่กรอบนะครับ เพราะลูกๆชอบทานนะครับ เนี่ยผักของเราก็เริ่มที่จะสุกเรียบร้อย ต่อไปเราก็เอาน้ำซอสลงมาผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับท่านผู้ชม เนี่ยครับ นี่เลยนะครับ เมนูนี้ลูกๆชอบครับ เนี่ยครับซอสที่เราผัดไว้แล้วก็เอาลงไปได้เลยนะครับท่านผู้ชม เนี่ยครับ เนี่ยครับ ใส่น้ำซอสลงไป ก็จะสีสันสดใสนะครับ เมนูนี้นะครับ สีสันสดใสด้วยน้ำซอส สีสันสดใสด้วยผักต่างๆที่เราใส่ลงไปนะครับท่านผู้ชม เมนูนี้ใช้เวลาเตรียมเครื่องนานพอสมควรนะท่านผู้ชม ก็มีเทคนิคนิดๆหน่อยๆอย่างที่นำเรียนท่านผู้ชมไปแล้วนะครับ ก็เป็นเมนู เรื่องข้าวเหมือนกันครับ สุดท้ายครับเราใส่หอมนะครับ ต้นหอมลงไปปิดท้ายนะครับ เพื่อเพิ่มความ หอมแล้วก็สีสันสดใสนะครับ เราอาจจะใส่ต้นโคนเข้าไปก่อนก็ได้นะครับท่านผู้ชมว่าโคนเขาสุกยากก็ผัดไปนิดนึงนะครับ ให้เขาได้สุกคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ ก็มีเทคนิค ง่ายๆ แต่ก็ต้องใส่ใจนะครับ ในเมนูนี้นะครับ บางท่านก็เอาผักพอกรอบๆนะครับ แต่พ่อครัวตัวอเนี่ยชอบผักสุกๆนิดหนึ่งนะครับ ลูกๆก็จะได้ทานได้สะดวกใจนะครับท่านผู้ชม ก็จะมีความหวานความเปรี้ยวนะครับท่านผู้ชมเนี่ยครับใส่น้ำแป้งอ่าแป้งแป้งมันนะครับ ผสมน้ำเพื่อความเหนียวข้นขึ้นมาอีกนิดหนึ่งนะครับ ไม่ต้องใส่เยอะนะครับ เพราะว่าน้ำซอสของเราก็มีความเหนียวข้นอยู่แล้วนะครับท่านผู้ชมเห็นไหมครับ น้ำก็คลุกคลิกนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่าเมนูนี้ก็จะได้ตัก น้ำซอสน้ำผัดราดข้าวไปด้วยนะครับท่านผู้ชม นี่ครับเสร็จเรียบร้อยแล้วครับท่านผู้ชมนะครับ นี่เราก็ขั้นสุดท้ายเราก็ใส่ ไก่ทอดกรอบที่เราทอดลงไปคลุกเคล้าให้เข้ากัน ก็ถือว่าเป็นอันเสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟครับท่านผู้ชม เมนูไก่กรอบผัดเปรี้ยวหวานนะครับ ผักหลากสีนะครับ เมนูนี้เป็นเมนูเปลืองข้าวอีกเมนูหนึ่งนะครับ ก็ฝากนะครับท่านผู้ชมนะครับ เข้ามากดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นะครับ กดติดตามให้พ่อครัวตัวอด้วยนะครับ พ่อครัวตัวอจะได้มีกำลังใจนะครับ ในการทำเมนูต่อไปมาแลกเปลี่ยนประสบการณ์ผ่านอาหารที่เราทำนะครับ ไม่มีสูตรตายตัวแต่ละครอบครัวท่านชอบทำแบบไหนท่านชอบทำแบบไหน มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันพ่อครัวตัวอวันนี้ทำเมนูสำหรับลูกๆครับเมนูวันหยุดก็จะมีเวลามากนิดหน่อยนิดนึงนะครับท่านผู้ชมก็จะได้ รังสรรค์เมนูสำหรับลูกๆนะครับ วันนี้ได้ไก่กรอบผัดเปรี้ยวหวาน อร่อยอร่อยเปรี้ยวหวานหวานนะครับเค็มปลำปลำนิดๆนะครับ พบกับท่านผู้ชม คลิปนี้พบกับท่านผู้ชมเพียงเท่านี้นะครับพ่อครัวตัวอขออนุญาตครับไปตักข้าวสวยร้อนๆมาทานกับไก่กรอบ ผัดเปรี้ยวหวานนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ คลิปนี้สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ขอบคุณครับ